น้องภาษาอังกฤษเก่งไหมครับ
อ๋อ อืมผมผมไม่อยากจะพูดแล้วพี่
ทำไมฮะ
ผมเนี่ยจบอังกฤษมา
จบจากอังกฤษมา
ใช่ครับผม
เอาแล้วมึง จบปสองที่อังกฤษ อ่ะอ่ะถ้าอย่างนั้น ภาษาอังกฤษนี่ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว อ่าเดี๋ยวกูลองภูมิก่อน เอ่อภาษาอังกฤษอย่างพระ
มั้ง
มัง เอ่อภาษาอังกฤษอย่างเอ่อ เอาดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอายากๆนะ ภาษาอังกฤษอย่างพ่อ
Father
Father ไม่ใช่เล่นๆเว้ย เออภาษาอังกฤษอย่างแม่
Mother
Mother ท่าทางจะจบอังกฤษจริงเว้ย หมอ
Doctor
อัชชา ไอ้สัส แม่งเอ้ย มะม่วง เขาบอกอยากมาได้มะม่วง
มะม่วง Mango
มังโก้ เป็นไงมึง มันบอกมันจบอังกฤษมา ไอ้พวกนี้ เอ่อดอกไม้
Flower
flower น้ำ มีสระงับ รับโทรศัพท์ไม่มีอะไร น้องโอมฮะ
ครับผม
น้ำ
Water
water น้ำคือสโตกตกพ่อง ขี้แม่ เอายากๆหน่อยเอายากๆเลย มะม่วงน้ำดอกไม้
Mango water and the flower
เดี๋ยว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  ลองใหม่ดิ มะม่วงน้ำดอกไม้
Mango water and the flower
เอาแล้วมึง ไอ้สัตว์ อ๋อ เลขแปดเยอะๆเลขแปดเลขแปดหน่อยเลขแปด เด็กอัจฉริยะแห่งปี มะม่วงน้ำดอกไม้ Mango water and the flower เป็นไปได้พี่น้องเยี่ย เอาใหม่เอาใหม่ มะม่วงมัน
Mango and the โอ้ยโอ้ย
ดอก มะม่วงมันพอง สัตว์ เอาใหม่ดิมะม่วงมัน
Mango and the โอ้ยโอ้ย
อีอะ อ๋อแม่งได้ใช่ไหมยี่ยากไปหน่อยทีนี้ แล้วม่วงมันแม่งภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้เหรอนี่ กูเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้ มะม่วงฟ้าลั่น
Mango Sky and the เปียงเปียง
เหี้ย ดอก อะไรนะเอาใหม่ที่มะม่วงมะม่วงฟ้าลั่นอะไรนะ
มะม่วง sky and the เปียงเปียง
เหี้ยที่ไหนสอนแม่งมาวะ ดอก อ่ะภาษาอังกฤษได้ทุกคำ
ได้ทุกคำครับ
อ่าภาษาอังกฤษอย่างพ่อ
Father
แม่
Mother
ครู
Teacher
นม user
โอ้โห เบลเลอร์เลย
เยี่ยไปส่องตอนไหนวะ นม user เบลอเลย ไอสัตว์ยุดไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ไหนเบลเลอร์มันไม่ได้บอกกู เออ ภาษาอังกฤษนี่ได้ทุกคำจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เส้นผมผมเนี่ย
ผมเหรอแห่
ผมอะ แฮ่
แห่
แฮ่ Hair hair แปลว่าผมนะฮะโอเคนะฮะตา
อาย
อ้าว ได้ด้วย ปาก
เมาส์
เมาส์ปากแม่เมาส์ลิ้น
ลิ้นก็เลียไงพี่
ลิ้นมันพ่อมึง
ลิ้นที่บ้านพี่เอาไว้เดินนะครับ
อะไรนะฮะ
ลิ้นที่บ้านพี่เอาไว้เดินเหรอครับ
เออ สตันเลยกู ผม เออจริงของมันไอ้เหี้ยลิ้นบ้านกูคงไม่ได้เดินแน่ สัตว์ อ่ะลิ้น
เลีย
เลีย คาง
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ เดี๋ยว พอไอ้เหี้ยตีตาแตกเลยมึง เคยนอนกับพ่อกับแม่ไหมเนี่ย
เคยดีครับ
เคย เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหมอะ
ได้ยินครับ
ได้ยินยังไงฮะ
อ้า
อ่า
อ้า
เด็กนรก Camfrog สีขาวอีกดอก พ่อมันคงเปิดหนังโป๊ดังมาหน่อยไม่มีแล้ว เออเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงไปไปเรียนอังกฤษมาจากประเทศประเทศอังกฤษนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ตอนปออะไรเนี่ยอยู่ปออะไรถึงไปอังกฤษ
อนุบาลสองครับ
อนุบาลสอง อนุบาลสองแม่งไปอยู่ไปเรียนอังกฤษเก่งขนาดเนี้ยมึงดูเถอะ เออตอนไปอังกฤษนี่ไปยังไงฮะ
นั่งเครื่องบินไปครับ
นั่งเครื่องบินโอ้โหยี่กูโตป่านนี้กูยังไม่เคยขึ้นเลย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นหน่อย
ตื่นเต้นมากเล่าให้พี่ฟังหน่อยมันเป็นไง
คือตอนที่เครื่องบินออกอ่ะขึ้นไปปุ๊บมันติดเมฆอ่ะ
ติดก้นเมฆ เฮียละ แล้วแล้วแล้วน้องทำไงฮะ
ผม ผมก็ลงไปเข็นครับ
ลงไปเข็น
แล้วแล้วทีนี้พอมันไปไปได้แล้วอ่ะมันก็ไปรอผมอ่ะพี่
ไม่รอมึงด้วย เอาแล้วมึงทำไง
ผมก็เลยโบกอีกคันไปอ่ะ
โบกอีกคัน เดี๋ยว สัตว์ เฮียเดี๋ยวนะมึงไปอังกฤษนี่มึงไปสายการบินไหนเนี่ย
เชิดชัยทัวร์
เชิดชัยทัวร์อีกที่มึงไปโคราชแล้วกันนะ ไอ้บ้า แม่งเอ้ยอ๋อ ภาษาอังกฤษนี่ ถ้าไปอังกฤษมาแล้วคือต้องเป๊ะใช่ไหม
ไปมาก
เป๊ะมากเลยใช่ไหมเอออย่างภาษาอังกฤษว่าส้ม
ออเรนจ์
orange กล้วย
บานาน่า
อ้าวโอ้โหแม่งไงมึง ไอ้สัสฝรั่ง
บักซิดา
น้อยนา น้อยนา
บักเขียบ
บักเขียบ พุทรา
บักแทน
กูว่ามึงไม่ได้ไปอังกฤษแล้วไอ้เหี้ยมึงไปโคราชชัวร์ๆหรือไม่ก็อุดรอะขอนแก่นอะไรพวกนั้นอะ ไอ้เหี้ย ภาษาอังกฤษอย่างจิ้งจก
ขี้เกียจ
ขี้เกียม กิ้งก่า
ขี้กระป๋อง
ขี้กระป๋อม ไอ้สัตว์ user ในห้องอะ
เหี่ยวอะเลขแปด หน่อยดิ อ๋อยังไม่กดเลขแปดเลย
ขี้เหนียวเลขแปดมาก สัตว์ เดี๋ยว ไอ้ห่า มึงไปโรงเรียนได้มึงได้อะไรมาจากโรงเรียนบ้างเนี่ย
ได้ยางลบขโมยเพื่อนมา
โอ้โห กูยอมมึงว่า เย็ดโด ไปโรงเรียนไม่ได้อะไรนอกจากการลบเพื่อน เหี้ย แม่งเอ้ยโอ้ย ภาษาอังกฤษอย่างปลา
ฟิต
ฟิต เอ่อบิชชี่ บิชชี่ ลองพิมพ์คำว่าฟิตดิ พิมพ์คำว่าฟิตหน้าห้องหนึ่ง มึงแน่ใจว่ามึงยังฟิตอยู่ จริงป่ะ ไม่ฟิตแล้ว อีสัตว์เลย ไอ้โอเคภาษาอังกฤษของคำว่าปลาน้องโอมครับ
ฟิตครับ
ปลาช่อน
ฟิตช่อน
ฟิชช่อน ดอก ปลาดุก
ฟิตดุ
ฟิตดุก อีเหี้ย เดี๋ยวฮะผมดูหมากูก่อนไม่ทำอะไรวะ เอาจังแม่ง โอเคกูไม่ถามมึงแล้วไอ้เหี้ยฟิตดุกฟิตช่อนเนี่ย แม่งอะไรรู้ เงียบเงียบกันก่อนได้ไหมพวกมึงอย่าโดนตีหรอกเจ็บหายแม่งเอ้ย
หมาพี่เลี้ยงกี่ตัว
เป็นโขงแล้วตอนเนี้ยแม่งเจ้าของไม่มาเอาสักคน ด่าหมาออกไม่ กูเนี่ยเก่งกับหมาอย่างเดียวเลยอย่างอื่นค่อยคุย ปลาหมอเขาเรียกอะไรลูกปลาหมอภาษาอังกฤษว่า
Fish doctor
Fish doctor เหมือน แม่งเหมือนปลาทาโร่เลย Fish doctor เดี๋ยว ไอ้เหี้ย เออปลาไหลอะไรฮะ
Fish slider
Fish slider เดี๋ยว Fish slider แม่งกูว่าคนที่ส่งมึงไปเรียนอังกฤษนี่คงวุ่นวายไม่โดน โอเคนะครับนะฮะ เลขแปดให้น้องเอ่อน้องโอมนิดนึงดิเออเลขแปดให้น้องโอมหน่อย เยอะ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 
เอ้ยพี่ พี่เมื่อกี้ผม ส่องเจอไอดีผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะพี่กำลังฟัดกันอ่ะ
อยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยพี่มันดูดนมกันแล้วอ่ะ
ดูดนมกันแล้วด้วย เฮ้ยมันช่วยกูดูหน่อยเฮ้ยที่ไหนวะ
นี่ออกไปแล้วอ่ะ
เอาออกไปแล้ว
เอ้ยผู้ผู้หญิงน่าจะอายุประมาณสิบแปดอ่ะ
สิบแปดด้วยยี่อดดูเลยมึง
ส่วนผู้ชายน่าจะสองเดือนได้อ่ะพี่
สองเดือน พ่อตาย มึงตาดีกันไปแล้วอีเหี้ย